นะครับสวัสดีนะครับ ในเทอมนี้นะครับเราก็มาเริ่มนะครับกันที่บทแรกนะครับ ก็คือเรื่องกรดเบสนะครับ คราวนี้มาดูนะครับว่ากรดเบสนะครับมีอะไรบ้างนะครับ มีเรื่องเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับที่นักเรียนควรจะรู้นะครับ ก็จะมีนะครับหนึ่งนักเรียนต้องระบุนะครับ ว่าสารใดเป็นกรดสารใดเป็นเบสนะครับ โดยใช้ทฤษฎีต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทฤษฎีอาร์เรเนียส เบรินสเตดลาวีนะครับหรือลิวอิสนะครับ 2นะครับนักเรียนต้องระบุคู่กรดคู่เบสให้ได้นะครับ3อาจจะมีการคำนวณนะครับ เปรียบเทียบนะครับความสามารถในการแตกตัวของกรดเบสนะครับ หรือไม่ว่าจะเป็นการคำนวณ pH นะครับ เขียนสมการเคมีนะครับ เขียนปฏิกิริยาไฮโดรลิซิสที่เกิดขึ้นนะครับ รวมไปถึงการทดลองนะครับที่เกี่ยวกับกรดเบสนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการไตเตรตนะครับ การใช้ indicator นะครับ หรือเป็นสารที่ใช้วัดนะครับ ความเป็นกรดเป็นเบสนะครับ อาจจะมีการคำนวณนะครับปริมาณสารที่ใช้นะครับในการไตเตรตนะครับ การไตเตรตก็คือการเอากรดมาทำปฏิกิริยากับเบสนั่นแหละ หรืออธิบายสมบัติองค์ประกอบของสารละลายบัฟเฟอร์นะครับรวมไปถึงการ บอกถึงการใช้ประโยชน์นะครับ และการแก้ปัญหาเกี่ยวกับ การใช้ความรู้กรดเบสมาใช้นะครับ มาดูนะครับ หัวข้อที่1นะครับก็คือสารละลายอิเล็กโทรไลต์นอนอิเล็กโทรไลต์คืออะไรนะครับ มาดูนะครับสารละลายอิเล็กโทรไลต์นะครับสารละลายอิเล็กโทรไลต์คืออะไรก็คือ มันจะจำแนกออกเป็นนะครับ 1.1 นะครับสารละลายอิเล็กโทรไลต์ มันก็จะมีอิเล็กโทรไลต์แก่และอิเล็กโทรไลต์อ่อนนะครับ ความหมายของมันก็คือเป็นสารที่ ละลายในตัวทำละลายแล้วแตกตัวเป็นไอออนได้นะครับแบ่งออกเป็น1นะครับอิเล็กโทรไลต์แก่ ก็คือสารที่ ละลายในตัวทำละลายแล้วแตกตัวเป็นไอออนได้ดีมากนะครับ เน้นตัวสีแดงไว้นะครับ แตกตัวเป็นไอออนได้ดีมากนะครับ หรือแตกตัวได้หมดนะครับ มีผลทำให้สามารถนำไฟฟ้าได้ดีมากเช่นกันเช่นโซเดียมคลอไรด์ก็คือเกลือนั่นแหละ เราเอาเกลือไปละลายน้ำนะครับ มันสามารถแตกตัวเป็นไอออนบวกไอออนลบได้สามารถนำไฟฟ้าได้นะครับ หรือโพแทสเซียมไนเตรตนะครับ แคลเซียมไฮดรอกไซด์นะครับ ไอออนไนเตรตนะครับไฮโดรคลอริกหรือกรดไนตริกนะครับเป็นต้นนะครับ พวกนี้ก็คือแตกตัวได้ดีมากนะครับนำไฟฟ้าได้ดี ต่อไปอิเล็กโทรไลต์อ่อนนะครับก็คือสารละลายที่ ละลายในตัวทำละลายแล้วแตกตัวเป็นไอออนได้แค่บางส่วนนะครับหรือแตกตัวได้น้อย มีผลทำให้นำไฟฟ้าได้น้อยเช่นกันนะครับ เช่นนะครับไฮโดรฟลูออริกนะครับไฮโดรไซยาไนด์ กรดฟอสเฟตนะครับพวกหรือแล้วก็กรดอันนี้กรดอ่อนนะครับกรดอะซิติกนะครับเป็นต้นนะครับก็คือแตกตัวได้น้อยนะครับพวกนี้ ถัดไปนะครับมาดูสารละลายนอนอิเล็กโทรไลต์นะครับ เมื่อกี้เป็นสารละลายอิเล็กโทรไลต์นะครับ มาดูนี่สารละลายนอนอิเล็กโทรไลต์ non นะครับ นี่ non คำว่า non ก็คือนะครับไม่นะครับ หรือจะแปลเป็นตรงตัวก็คือไม่นะครับ ก็คือไม่ใช่อิเล็กโทรไลต์ไม่ใช่อิเล็กโทรไลต์ก็คือไม่สามารถแตกตัวได้นะครับ เช่นนะครับ สารละลายที่ ละลายในตัวทำละลายแล้วไม่แตกตัวนะครับ เช่นพวกน้ำตาลนะครับ น้ำตาลกลูโคสหรือพวกแอลกอฮอล์เอทานอล เมทานอล โพรพานอล อะไรพวกนั้นนะคือพวกแอลกอฮอล์ทั้งหลายนะครับ หรือพวกสารประกอบเอไมด์นะครับ ก็คือ ละลายน้ำได้ก็จริงนะครับ พวกนี้ละลายน้ำได้ก็จริง แต่ไม่สามารถแตกตัวได้นะครับ ไม่สามารถแตกตัวเป็นไอออนบวกไอออนลบได้เลยนะครับ คราวนี้นะครับมาดูคลิปวิดีโอนะครับ คลิปวิดีโอเล็กน้อยนะครับ สัก 5 นาทีนะครับตั้งใจดูนะครับนักเรียนทุกคน
สวัสดีนักเรียน
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะคุณครู
วันนี้ครูจะสอนเรื่องสารละลายอิเล็กโทรไลต์และนอนอิเล็กโทรไลต์
ครับคุณครู
ค่ะคุณครู
แต่ก่อนอื่นเรามาทบทวนพื้นฐานการเรียนกันก่อนนะ ครูมีการทดลองสนุกๆมาแสดงให้ได้ดูกัน นักเรียนลองสังเกตดูดีๆนะครับ ครูตักเกลือโซเดียมคลอไรด์ใส่ลงในบีกเกอร์แล้วคน สังเกตเห็นไหมครับว่าเกลือหายไปในน้ำ เราเรียกการเปลี่ยนแปลงนี้ว่าอะไรจำได้ไหม
เรียกว่าการละลายค่ะ
เรียกว่าการละลายครับ
เก่งมากครับ เราเรียกของเหลวที่ได้หลังจากการละลายนี้ว่าอะไรครับ
สารละลายค่ะ
ใช่แล้วนักเรียน สารละลายหมายถึงของผสมเนื้อเดียวกันที่ประกอบด้วยตัวทำละลายและตัวละลายหรือตัวถูกละลาย ในกรณีนี้นักเรียนคิดว่าสารใดเป็นตัวทำละลาย สารใดเป็นตัวละลาย
น้ำเป็นตัวทำละลาย และเกลือโซเดียมคลอไรด์เป็นตัวละลายครับ แต่แล้วเกลือโซเดียมคลอไรด์เนี่ยละลายน้ำได้ยังไงครับ
ครูจะอธิบายการละลายของเกลือโซเดียมคลอไรด์ในน้ำให้ฟังกันนะ โซเดียมคลอไรด์เป็นสารประกอบไอออนิกที่ประกอบด้วยโซเดียมไอออนและคลอไรด์ไอออน โดยไอออนทั้งสองยึดกันด้วยพันธะไอออนิก ซึ่งเป็นพันธะที่เกิดมาจากแรงดึงดูดไฟฟ้าสถิตระหว่างไอออนบวกและไอออนลบ เมื่อเติมโซเดียมคลอไรด์ลงไปในน้ำ แล้วน้ำล้อมรอบโซเดียมคลอไรด์ และทำลายพันธะไอออนิกระหว่างโซเดียมไอออนกับคลอไรด์ไอออน น้ำเป็นโมเลกุลที่มีขั้ว โดยออกซิเจนมีสภาพขั้วเป็นลบ ส่วนไฮโดรเจนมีสภาพขั้วเป็นบวก น้ำที่ล้อมรอบโซเดียมคลอไรด์นั้น โมเลกุลน้ำจะหันด้านออกซิเจนล้อมรอบโซเดียมไอออนที่มีประจุบวก และโมเลกุลน้ำหันด้านไฮโดรเจนล้อมรอบคลอไรด์ไอออนที่มีประจุลบ ทำให้โซเดียมไอออนและคลอไรด์ไอออนแยกออกจากกัน แสดงว่าโซเดียมคลอไรด์ละลายน้ำแล้วแตกตัวเป็นไอออนนั่นเอง
อาจารย์ครับ แล้วสารที่ละลายน้ำได้นั้นเนี่ยจะแตกตัวเป็นไอออนเสมอไปไหมครับ
ไม่จริงเสมอไป ครูจะยกตัวอย่างให้ได้ดู นักเรียนคงเคยได้ยินคำว่าเมาไม่ขับ แล้วรู้ไหมว่ามันเป็นการรณรงค์เกี่ยวกับเรื่องอะไร
ถ้าดื่มเหล้าแล้วไม่ควรขับรถครับคุณครู เพราะจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ
ใช่แล้ว แล้วนักเรียนรู้ใช่ไหมว่าเหล้าเป็นสารละลายซึ่งมีองค์ประกอบหลักเป็นอะไร
เหล้าเป็นสารละลายที่มีน้ำเป็นตัวทำละลาย และมีเอทานอลเป็นตัวละลายครับ
ใช่ครับนักเรียน เอทานอลมีสูตรทางเคมีเป็น C2H5OH จัดเป็นสารประกอบโคเวเลนต์ที่อะตอมยึดเหนี่ยวกันด้วยพันธะโคเวเลนต์เป็นพันธะที่เกิดจากอะตอมสองอะตอมใช้อิเล็กตรอนร่วมกัน เมื่อนำเอทานอลผสมกับน้ำจะได้สารละลายเนื้อเดียวกัน โดยที่เอทานอลไม่แตกตัวเป็นไอออน
อ้าว แล้วทำไมเอทานอลไม่แตกตัวเป็นไอออนล่ะครับ
ที่ปลายข้างหนึ่งของโมเลกุลเอทานอลมีหมู่ฟังก์ชันเป็นไฮดรอกซิลหรือหมู่ OH ซึ่งอะตอมออกซิเจนมีค่าอิเล็กโทรเนกาติวิตี้มากกว่าอะตอมของคาร์บอนและไฮโดรเจนที่อยู่ติดกัน ออกซิเจนจึงมีสภาพขั้วเป็นลบ ส่วนอะตอมไฮโดรเจนที่ติดกับออกซิเจนมีสภาพขั้วเป็นบวก จึงเกิดแรงกระทำระหว่างโมเลกุลกับน้ำได้ โดยที่น้ำจะหันอะตอมไฮโดรเจนเข้าหาอะตอมออกซิเจนของเอทานอล และน้ำจะหันอะตอมออกซิเจนเข้าหาอะตอมไฮโดรเจนของเอทานอล เรียกแรงกระทำระหว่างโมเลกุลนี้ว่าพันธะไฮโดรเจน ซึ่งพันธะไฮโดรเจนนี้จะต่อกันเป็นทอดหลายโมเลกุล ทั้งพันธะไฮโดรเจนระหว่างเอทานอลกับน้ำและน้ำกับน้ำ แต่พันธะไฮโดรเจนนี้มีความแรงไม่พอที่จะทำให้เอทานอลแตกตัวเป็นไอออน ดังนั้นในสารละลายเอทานอลในน้ำจึงประกอบด้วยโมเลกุลของเอทานอล
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง เอทานอลละลายน้ำแล้วไม่แตกตัวเป็นไอออน เอ แล้วเราจะมีวิธีทดสอบไหมครับว่าในสารละลายมีไอออนอยู่จริงหรือเปล่า
เราสามารถทดสอบว่าสารละลายประกอบด้วยไอออนหรือไม่ ทำได้โดยการวัดการนำไฟฟ้าของสารละลาย สารละลายที่ประกอบด้วยไอออนบวกและไอออนลบ จะนำไฟฟ้าได้และเรียกว่าสารละลายอิเล็กโทรไลต์ ส่วนสารละลายที่ไม่มีไอออนในสารละลายจะไม่นำไฟฟ้า และเรียกว่าสารละลายนอนอิเล็กโทรไลต์
นะครับจบไปแล้วนะครับ สำหรับสารละลายอิเล็กโทรไลต์และนอนอิเล็กโทรไลต์นะครับ เดี๋ยวมาดูต่ออีกนิดนึงนะครับ มาดูนะครับกรดนะครับกรดคืออะไรกรดแก่คืออะไรนะครับกรดแก่ก็คือกรดที่สามารถแตกตัวเป็นไอออนได้ดีมากนะครับนำไฟฟ้าได้ดีมาก หรือกรดที่แตกตัวได้ 100% นะครับหรือเราอาจจะเรียกอย่างหนึ่งว่าอิเล็กโทรไลต์แก่นะครับแบ่งออกเป็นนะครับกรดไฮโดรนะครับกรดไฮโดรก็คือกรดที่มีไฮโดรเจนเป็นองค์ประกอบเช่นไฮโดรคลอริกนะครับไฮโดรโบรมิกไฮโดรไอออนิกนะครับหรือกรดออกซีนะครับก็คือกรดที่มีไฮโดรเจนและออกซิเจนเป็นองค์ประกอบเช่นกรดซัลฟิวริกกรดไนตริกนะครับกรด เปอร์คลอริกนะครับ ส่วนกรดอ่อนก็คือกรดที่แตกตัวเป็นไอออนได้น้อยนะครับนำไฟฟ้าได้น้อยเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าอิเล็กโทรไลต์อ่อนเช่นพวกไฮโดรฟลูออริกไฮโดรไซยา ไนด์นะครับไนไตรนะครับกรดอะซิติกนะครับ กรดฟอร์มิกนะครับ ถัดไปนะครับ มาดูนะครับความแรงของกรดไฮโดรนะครับความแรงของกรดไฮโดรนะครับ ถ้านะครับเปรียบเทียบในหมู่เดียวกันนะครับก็คือความแรงของกรดจะสูงขึ้นจากบนลงล่างนะครับยิ่ง ธาตุตัวล่างๆของตารางธาตุนะครับเช่นไฮโดรไอออนิกนะครับไฮโดรไม่ใช่ไฮโดรเจนไอโอไดด์นะครับไฮโดรเจนโบรไมด์นะครับจะมีความแรงมากกว่าพวกไฮโดรคลอริกนะครับไฮโดรฟลูออริกนะครับ ส่วนจากซ้ายไปขวาก็คือจะสูงขึ้นนะครับตามคาบเดียวกันด้านซ้ายก็จะมีความแรงน้อยหน่อยด้านขวาก็จะมีความแรงของกรดมากหน่อยนะครับ มาดูนะครับความแรงของกรดออกซีนะครับแนวโน้มนะครับจะสูงขึ้นจากล่างขึ้นบนนะครับ แต่ถ้านะครับ กรดออกซีที่มีอะตอมกลางเป็นธาตุหมู่เดียวกันและมีจำนวนออกซิเจนเท่ากันนะครับ ความแรงของกรดจะเพิ่มขึ้นดังนี้ก็คือ HClO3 จะมากกว่า HBrO3 ก็คือ ที่บอกไปนั่นเองนะครับธาตุหมู่บนๆนะครับจะมีความแรงของกรดนะครับ สูงกว่าธาตุหมู่ล่างๆนะครับ ส่วนถ้ากรดออกซีมีจำนวนอะตอมกลางเป็นธาตุตัวเดียวกันนะครับแต่มีจำนวนออกซิเจนต่างกันความแรงของกรด ก็คือนะครับ ยิ่งมีออกซิเจนสูงนะครับเช่นนี่ HClO4 มันก็จะสูงกว่า HClO3 ยิ่งมีออกซิเจนจำนวนเยอะกว่านะครับความแรงของกรดนะครับก็จะยิ่งมากกว่านะครับ ดังนั้นนะครับสไลด์นี้นะครับ จะมีอยู่2ข้อหลักๆก็คือนะครับความแรงของกรดออกซีนะครับจะ สูงขึ้นจากล่างขึ้นบนนะครับ HClO3 ก็จะสูงกว่า HBrO3 นะครับ แต่ถ้านะครับ ไฮโดรเจนมีไฮโดรเจนมี Cl เหมือนกันนะครับ แต่มีจำนวนออกซิเจนต่างกัน ยิ่งมีออกซิเจนเยอะนะครับ กรดก็จะยิ่งมีความแรง ยิ่งมีความเป็นกรดสูงนะครับ สารชนิดนั้นก็จะยิ่งมีความเป็นกรดสูงนะครับ มาดูเบสบ้างนะครับ เบสแก่ก็คือเบสที่แตกตัวเป็นไอออนได้มากนะครับนำไฟฟ้าได้ดีเช่นกัน เบสที่แตกตัวได้ 100% นะครับ หรือเราจะเรียกว่าอิเล็กโทรไลต์แก่ก็ได้นะครับ ได้แก่เบสหมู่ 1 ทุกตัวนะครับ หมายความว่า ธาตุหมู่1ครับจับกับ OH นะครับทุกตัวนะครับเป็นเบสแก่นะครับ ยกเว้นเบสหมู่2นะครับ เบสหมู่2นะครับมันก็จะมียกเว้นพวกเบริลเลียมไฮดรอกไซด์แมกนีเซียมไฮดรอกไซด์นะครับ แต่ถ้าเป็นเบสอ่อนคือเบสที่แตกตัวเป็นไอออนได้น้อยนะครับนำไฟฟ้าได้น้อยเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าอิเล็กโทรไลต์อ่อนนะครับ มาดูความแรงของเบสนะครับ ความแรงของเบสนะครับจะเพิ่มขึ้นจากบนนะครับลงล่างนะครับ ยิ่งธาตุหมู่ล่างๆนะครับ เช่นอะไรล่ะที่อยู่หมู่ล่างๆนะครับ ก็จะมี ความเป็นเบสสูงกว่าธาตุที่อยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็จะมีความแรงจากขวาไปซ้ายเพิ่มขึ้นเช่นกันนะครับธาตุที่มีความเป็นโลหะ เยอะนะครับ ก็จะยิ่งมีความเป็นเบสเยอะเช่นกันนะครับ สังเกตเห็นว่าธาตุที่ พวกธาตุอะโลหะนะครับ ถ้าจับกับ OH แล้วก็จะมีความเป็นเบสน้อยกว่านะครับ ถ้านักเรียนจำได้นะครับ ในส่วนของตารางธาตุนะครับ ด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้าย ก็คือจะเป็น ธาตุที่ เป็นพวกโลหะนะครับ ด้านขวาเป็นพวกอะโลหะนะครับ ตรงกลางก็คือจะเป็นธาตุโลหะ transition นะครับ เดี๋ยวนะวันนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวครูจะมีงานให้ทีหลังนะครับ สวัสดีครับ